สวัสดีค่ะ เรามาต่อแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม ในข้อที่ หกจุดแปด กันเลยค่ะ โจทย์ให้มาว่าสามีภรรยาหกคู่เนี่ยนั่งรับประทานอาหารรอบโต๊ะกลมได้กี่วิธี ถ้า ถ้ามีสามีภรรยาสองคู่ที่ต้องนั่งติดกับคู่ของตัวเองเสมอค่ะ จากโจทย์นะคะ เราก็จะให้ สามี ภรรยา ที่ต้องนั่งติดกับคู่ของตัวเองเสมอเนี่ย ในที่นี้นะคะครูจะให้เป็นคู่ คู่ J และคู่ K ค่ะ อ่ะเรามาลองวาดกันดู จะให้ตรงนี้เป็นโต๊ะกลมนะคะ ตรงนี้เป็นคู่ J และคู่ K ค่ะ ขอโทษค่ะ คู่ K นะคะ อ่า ตรงนี้เป็นคู่ J และคู่ K ค่ะ ซึ่งจะเราใช้สามีภรรยาไปแล้วสองคู่ เพราะฉะนั้นจะเหลือสามีภรรยาอีกสี่คู่ใช่ไหมคะ สี่คู่ที่เหลือเนี่ยเขาไม่ได้ฟิกว่าสามีภรรยาต้องนั่งด้วยกัน เพราะฉะนั้นสามารถสลับตำแหน่งหรือนั่งตรงไหนก็ได้ สี่คู่เท่ากับกี่คนคะ แปดคน อ่า แล้วก็มาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ได้แล้วนะคะว่าก็จะครบแล้วนะคะ หกคู่หรือ สิบสอง คนนั่นเอง อ่า แต่ว่าตำแหน่งที่เราได้เนี่ย เราจะได้กี่ตำแหน่งคะ อ่า เรามานับกันดู นี่ตำแหน่งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ค่ะ เราจะได้ทั้งหมด สิบ ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าจัดสามีภรรยา หรือว่าจัดสามีภรรยาสองคู่ของเรานะคะ และ และคนอื่นๆเนี่ยได้กี่วิธีคะ สูตรก็คือ สิบ ลบหนึ่ง แฟกค่ะ วิธี แต่ว่าเราอย่าลืมตรงนี้นะคะว่า นี่ ตรงนี้ว่าสามีภรรยาของเราเนี่ย คู่สามีภรรยาที่นั่งติดกันเนี่ย สามารถสลับสลับตำแหน่งภายในคู่ของตัวเองได้ค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นชาย ตรงนี้อาจจะเป็นหญิง หรือว่าตรงนี้อาจจะเป็นหญิง ตรงนี้อาจจะเป็นชาย เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่า คู่ สามี ภรรยา สามารถนั่ง สามารถสลับตำแหน่ง สลับตำแหน่งภายในคู่ได้ค่ะ ก็คือได้เท่าไหร่คะเมื่อกี้ สอง แฟกวิธีค่ะ ดังนั้นเลยค่ะ ดังนั้น จะสามารถนั่งรับประทานอาหารรอบโต๊ะกลมได้ จะสามารถ นั่ง รับประทาน ขออภัยค่ะ อาหาร รอบโต๊ะกลม ได้ทั้งหมด กี่วิธีคะ สิบ แฟกลบหนึ่งของเราตรงนี้ สิบลบหนึ่งแฟกของวิธีของเราตรงนี้ก็คือ เก้า แฟกคูณอยู่กับ สอง แฟกใช่ไหมคะ แต่ว่าเราอย่าลืมว่า สอง แฟกที่เราได้ตรงนี้เนี่ย เป็นแค่ หนึ่ง คู่ เพราะฉะนั้นเราก็ แล้วเราโจทย์บอกว่า สอง คู่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ สอง คู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณ สอง แฟกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่ามี สอง คู่ถูกไหม อ่า เราก็จะได้แล้วว่า จะนั่งได้กี่วิธีคะ เก้า คูณ ขอโทษค่ะ เก้า แฟกคูณ สี่ วิธี สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ